หมาขนคำ นิทานพื้นบ้านเมืองเขลางนคร นานมาแล้วในแถบชายป่าเมืองเขลาง มีนายพรานคนหนึ่งได้เลี้ยงหมาตัวเมียไว้เฝ้าบ้านและเป็นเพื่อนเล่นแก้เหงาตัวหนึ่งและมีลักษณะพิเศษคือขนคำหรือขนเป็นสีทองในยามนั้นไม่มีหมาตัวผู้อยู่เลยวันหนึ่งหมาขนคำออกไปหากินในป่าแล้วเดินหลงทางด้วยความเหนื่อยอ่อนและหิวนางหมาจึงกินน้ำที่ขังอยู่ในรอยเท้าช้างต่อมาแม่หมาขนคำได้ตั้งท้องโดยไม่รู้สาเหตุนายพรานกลัวจะถูกชาวบ้านครหาว่ามีเมียเป็นหมาจึงคิดจะกำจัดแม่หมาบ้านของนายพรานอยู่ในย่านบ้านเหล่าปลดริมป่าคือบ้านเสาสูงแบบเรือนต้นไม้ราวบันไดปลดเก็บขึ้นไว้บนเรือนเพื่อป้องกันมิให้สัตว์ร้ายขึ้นเรือนไปทำร้ายคนบนบ้านได้เย็นวันหนึ่งนายพรานปลดบันไดบ้านเก็บไว้บนบ้านโดยทิ้งแม่หมาไว้ข้างล่างโดยหวังที่จะให้เสือมาคาบเอาแม่หมาไปกินแม่หมาก็วิ่งหนีไปถึงดอยผาสามเส้าริมดอยวัดม่วงคำในเขตอำเภอแม่ทะแล้วคลอดลูกออกมาเป็นเด็กฝาแฝดน่ารักสองคนแม่หมาก็ไปหาอาหารเลี้ยงลูกน้อยและคาบเสื้อผ้าที่ชาวบ้านตากไว้บนราวตากผ้านำไปให้ลูกสาวสวมใส่ลูกสาวฝาแฝดทั้งคู่เมื่อโตเป็นสาวคนพี่ชื่อนางบัวแก้วคนน้องชื่อนางบัวตองกิตติศัพท์ความงามของหญิงสาวทั้งสองลือกระฉ่อนไปถึงในเมืองเมื่อพระยาเจ้าเมืองทราบข่าวมีความปรารถนาจะได้ธิดาแฝดไปเป็นมเหสีซ้ายขวาจึงจัดแต่งขบวนวอทองไปรับสองธิดาฝาแฝดที่ดอยผาสามเส้าขณะที่แม่หมาไม่อยู่ธิดาแฝดบัวตองผู้น้องแสดงความเสียใจร้องไห้คร่ำครวญถึงแม่หมาส่วนผู้พี่มีท่าทีตื่นเต้นที่มีวาสนาจะได้เข้าไปอยู่ในวังพระยาเจ้าเมืองได้สร้างปราสาทสองหลังให้นางบัวแก้วและนางบัวตองอยู่คนละหลังฝ่ายแม่หมาเมื่อกลับมาถึงผาสามเส้าก็พบว่าลูกสาวหายไปแม่หมาก็เห่าหอนและตะกุยหน้าผาจนเป็นรอยคล้ายเล็บเท้าฝังในเนื้อหินผาที่ชาวบ้านเรียกว่ารอยตีนหมาขนคำร้องไห้หาลูกสาวมาจนถึงวันนี้พระอินทร์เวทนาที่หมาขนคำเห่าหอนคร่ำครวญหาลูกจึงเนรมิตให้หมาขนคำพูดภาษาคนได้หมาขนคำจึงเดินทางถามหาลูกสาวเข้าสู่ตัวเมืองณปราสาทนางบัวแก้วลูกสาวคนโตหมาขนคำไต่ถามชาวบ้านจนกระทั่งได้ไปถึงประตูวังปราสาทนางบัวแก้วหรือนางเจตกาลูกสาวคนโตทหารทราบความประสงค์ของหมาที่ต้องการตามหานางเจตกาก็ซักถามว่าหมาขนคำได้รู้จักและเกี่ยวข้องเป็นอะไรกับนางบัวแก้วหมาขนคำเป็นแม่หมาที่สติปัญญาฉลาดรู้จักที่ต่ำที่สูงรู้จักถ่อมตนจึงตอบว่าพระนางบัวแก้วคือนายเก่าของข้าข้าขอให้ได้เห็นหน้านายเก่า ครั้นทหารยามไปแจ้งแก่นางบัวแก้ว นางบัวแก้วเกรงเป็นที่อับอายที่จะให้คนในวังรู้ว่าตนมีแม่เป็นหมา จึงวางอุบายฆ่าแม่โดยสั่งทหารว่าหมาอะไรพูดภาษาคนได้ ขืดบ้านขืดเมือง หรืออาถรรพ์แก่บ้านเมือง จึงสั่งทหารกำจัดหมาพูดภาษาคนได้ หมาขนคำถูกขับไล่ทำร้ายจนบาดเจ็บสาหัส จึงวิ่งไปปราสาทวังสรีบัวตอง ลูกสาวคนเล็กรีบออกมารับแม่ไปซ่อนในปราสาท ปฏิบัติเยียวยาให้ข้าวน้ำแก่แม่ โดยยอมเสี่ยงต่ออาชญาสัญญา ขอยืมหีบขนาดใหญ่จากพระสวามี ว่าจะไปขนสมบัติจากผาสามเส้ามาใส่ในหีบในกำหนดเจ็ดวัน แต่ที่จริงนั้นบัวตองไว้เป็นที่หลบซ่อนเยียวยา รักษาแม่ในวังในระยะเจ็ดวัน ครั้นครบกำหนดเจ็ดวัน หมาขนคำทนพิษบาดแผลมิได้ถึงแก่ชีวิต พระอินทร์เนรมิตให้ศพร่างหมาขนคำกลายเป็นสมบัติเงินทอง ก่อนที่พระยาเมืองจะมาขอชมสมบัติในหีบ เมื่อพระยาเมืองมาตรวจพบสมบัติล้ำค่ามหาศาลในหีบเช่นนั้น ก็โปรดเทวีสรีบัวตองเป็นอันมาก ประกาศนิยมยกย่องพร้อมมอบหน้าที่ให้เทวีสรีบัวตองนำหีบไปขนสมบัติที่ผาสามเส้ามาอีก เทวีสรีบัวตองมีความเสียใจที่แม่เสียชีวิต มีความประสงค์จะฆ่าตัวตายตามแม่อยู่แล้ว โดยตั้งใจจะไปเผชิญหน้ายักษ์ผีเสื้อดอย ซึ่งเป็นยักษ์เฝ้าสมบัติที่ผาสามเส้า เพื่อให้จับกิน จึงนำขบวนสัมภาระไปถึงที่บริเวณผาสามเส้า แล้วนางก็ขึ้นไปที่ยอดผาสามเส้า กระโดดลงไปในหลุมยักษ์ที่อยู่หลังผา บังเอิญยักษ์ป่วยเจ็บด้วยโรคหนองฝีกลัดหนอง บวมปูด ร้องครวญครางอยู่ เมื่อนางบัวตองกระโดดลงไป กระทบฝีกัดหนองของยักษ์ทำให้หนองแตก ยักษ์หายเจ็บทันใด ทำให้ยักษ์ดีใจ ขนสมบัติล้ำค่าเป็นบำเหน็จให้แก่นางอีก นางจึงได้ให้ขบวนสัมภาระขนสมบัติกลับวัง ข้างฝ่ายนางบัวแก้วเจตกา แฝดผู้พี่ทราบและอิจฉา คิดว่าจะทำอย่างน้องสาวได้บ้าง ก็ขันอาสาพระยาเมืองผู้สวามี ว่าจะไปขนสมบัติที่ผาสามเส้ามาอีก เพื่อมิให้น้อยหน้าน้องสาว เจ้าเมืองจัดขบวนช้างม้าขนสัมภาระ พร้อมหีบสมบัติมากมายเพื่อไปขนสมบัติ นางบัวแก้วไปถึงผาสามเส้า ก็กระโจนไปหายักษ์ เช่นที่น้องสาวเคยทำ เหตุที่นางมีบาปหนาฆ่าแม่ ยักษ์จึงได้จับนางฉีกแข้งฉีกขากิน แล้วไล่กินขบวนช้าง ม้าของพระยาเมือง ผลช้างผลม้าตายเกลื่อน ณ บริเวณที่เรียกว่าบ้านโทกหัวช้าง ในเขตอำเภอเมืองในปัจจุบัน